ตั้งแต่ก่อนก็มีที่เด็กเหมือนเรานี่เราเราท่านท่านนี่แหละความมืดความดำทั้งหลายความผิดพลาดย่อมมีด้วยกันทุกคนเดีเวลาได้ชําระพระองค์ด้วยอัดด้วยทำเป็นความถูกต้องดีงามแล้วตรัสรู้ขึ้นมาเป็นสดาเอกของโลกตั้งแต่จากัหลังจากนั้นมาแล้วไม่ต้องไปถามใครเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยชอบธรรม แล้วเป็นสด,ดางองค์เอกเป็นศาสดดาอาค์เอกส,สันสันส่งสอนจัดโลกให้หยุดพ้นจากทุกเป็นลําดับลาดานับแต่คนหยาบหยาบสัน่นหยาบหยาบขึ้นไปสอนแนะนําสั่งสอนซักฟอกเป็นลําดับลำดาจนกลายเป็นความละเอียดละอ่อเป็นรูปคนที่ดีจนกระทั่งดีเลิศขึ้นมาดาสาวกทั้งหลายกลายเป็นผู้ดีเลิศแล้วทีนี้สาวกทั้งหลายเมื่อปฏิบ,บัติตามพระพุทธเจ้า ก็เป็นผู้ที่เลิศเลอแบนที่แน่ใจในความตรัสรู้ของตนเองเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้แน่ในว่าไถว่าทำทั้งหลายที่ตรัสรู้ขึ้นมานี้ไม่มีคำใดผิดเพีย้ยนดังที่เราทั้งหลายได้กล่าวถึงหรือได้สวดอยู่ทุกวันนี้ว่าสระขาโตพระกวตาธรรมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วตรัสไว้ดีแล้ว คือไม่มีค่าเคลื่อนเลื่อนลอยเป็นความจริงทุกสัตว์ทุกส่วนในธรรมทุกขั้นทุกขูดตั้งแต่ทำพื้นพื้นขึ้นไปจ่วงชั่นถึงทำบรรลสูงสุดพิมุติปริบาตเป็นธรรมที่ออกจากสวรรธรรมที่สั์ไม่ชอบแล้วนี้ทั้งนั้นนี่บรรดาสาวกทั้งหลายเมื่อได้บำเพ็ญตนตามทางของศากษัตรที่ได้นำสั่งสอนแล้วก็ฟิตตัวปฏิบัติตัว,ตวเป็นลำดับลำดาซากฟอกตัวเอง ออกโดยลำดับดับกลายเป็นทองขึ้นมาทองทั้งแท่งขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นพูดหยุดพ้นจากทุกตัวประกาบทั้งปวงเพราะฉะนั้นสาวกเมื่อท่านไดน้บรรลุธรรมเต็มสัตด์เต็มส่วนจากภาคปฏิบัติที่รู้จริงเห็นจริงภายในใจของท่านแล้วท่านไปแนะนําสั่งสอนผู้ใดก็ตามท่านจึงไม่ได้วิตกวิจารว่าการสั่งสอนโลกนี้จะผิดไปเพราะสอนตามแนวทางของพระพุทธเจ้า แนวทางของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรท่านรู้อย่างไรท่านเห็นอย่างไรท่านมาสอนอย่างไรสาวกทั้งหลายก็นําแนวทางที่พระองค์ทรงดําเนินและได้ผลมาแล้วนั้นมาปฏิบัติต่อตวเองเพื่อความรู้แจ้งตามนิสัยวาสนาของตนก็ได้รู้แจ้งเห็นจริงตามนิสัยวาสนาของตนเพราะฉะนั้นการที่สาวกจะแนะนําสอนผู้ใดจึงไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกแล้วว่า ข้าพระองค์มีภูมิธรรมไว้สมบูรณ์สัมสอนสัตว์โลกไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจึงต้องมาปูลถามพระพุทธเจ้าหรือมาศึกษาแล้วเรียนจากพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่งอย่างนี้ไม่เคยมีนับตั้งแต่วันตรัสรูกขึ้นมาทาทั้งแท่งไม่ปรากฏเต็มหัวใจใจกับธรรมเป็นเดียวกันแล้วถามถึงบาปถึงบุญก็รู้อยู่กับใจถามถึงนรกสวรรค์ก็ปรจักษอยู่กับใจคิดถึงเรื่อง นิพพานตลอดถึงเปรตผีประเภทต่างๆก็เต็มด้วยเกี่ยวว่าใจที่ท่านบรรจุไว้แล้วด้วยความรู้แจ่งจริงจากการปฏิวัติของท่านเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนอย่างแม่นยำแม่นยำทั้งพระพุทธเจ้าและสาวกมาสั่งสอนสารโลกไม่มีผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไปไหนได้เลยเพราะเป็นความรู้จริงๆยากพระพุทธเจา้าผู้ ธรรเก็เป็นทำแท่งเดียวกันเป็นธรรมที่บริสุทธิ์อิกเป็นอิดต่มีมุลหลุดพ้นแล้วจากความมืดมัวทั้งหลายเป็นโลกวิถูรู้แจ้งแทงทะลุเป็นนิสัยวาสนาของตน <c oughs> เวลาแนะนําสั่งสอนโลกทั่ว,วไปจึงไม่จําเป็นจะต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าจะก่อนแล้วค่อยมาสอนเพราะตนบกคร่องแห่งธรรมทั้งหลายที่จะนํามาสอนโลกอย่างนี้ไม่มี นี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าขอให้ได้เข้าสัมผัสที่ใจเถิดใครก็ตามไม่มีการสถานที่เวลาเวลาดังที่เขาประกาศอยู่ด้วยมานั้นว่าศาสนาร่วงไปเท่านั้นจะ,จะมีพระอรหันต์เท่านั้นจะมีพระโสดาพระกิตาคารเท่านั้นศาสนาร่วงไปเท่านั้นเท่านั้นจะหมดพั้มวลผลนี่พระองค์ท่านสแสดงไว้เป็นส่วนกลางในครั้งแรก ก็เป็นบัจรุบมาเลิกที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ขึ้นมาพะเหมาะสมกับนิสัยวาสนาของสัตว์โลกที่สร้างโคธที่ผ่านมาที่จะพอเหมาะพอดีกันกับตามเวลาที่พระพุทธเจ้าวัตรัสรู้เวลาพระองค์ตรัสรู้แล้วมาแนะนําสั่งสอนบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายที่มีอุบนิสัยปัจจัยพร้อมแล้วที่จะตรัสรู้ทเจึงตรัสรู้ตามพระองค์ได้อย่างรวดเร็วรวดเต็ม ดังเวณจาวัคคีทั้งห้าท่านเหล่านี้เป็นผู้รอที่จะออกจากข้ออยู่แล้วข้อคือวัตตะกับอรอพอเปิดประตูได้แจ่พระพุทธเจ้าวัวดสลงพระธรรมเท่านั้นเปิดปากข้อวรรดาสาวกทั้งหลายที่พร้อมแล้วที่จะออกก็บรรลุทันทีออกได้ทันทีทันที <c oughs> หลังจากนั้นก็ค่อยลดกันลงมาภูคตติตนันยูเป็นผูรู้อย่างรวดเร็ว วิปจิตันยู่รู้รองกันลงมาเมื่อได้เหตุได้ผลของควรที่จะรู้แล้วก็รู้กันลงมาเนยยะอยู่ในท่ามกลางพอแนะนำสั่งสอนหรือพอถุดพอลากไปได้นี่ประเภทเนยยะแล้วปะทะปรละมแปลงประเภทที่หนานแน่นที่สุดในเรื่องบาปเรื่องกรรมเต็มอยู่ในประเภทนี้ไม่หวังบาปหวังบุญหวงังกุศลมรรคผลนีพผ่านอะไรเลย เกิดขึ้นมามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานดีตินสร้างแต่ความชั่วช้าหลามอกเป็นความภาคภูมิใจในการสร้างความชั่วช้าหลามอกเต็มหัวใจหัวใจใครจะแนะนําสั่งสอนหรือชวนไปวัดไปวาไปทําบุญให้ทานนี้บันหนึมากเป็นตัวฆ่าศึกที่จะมาทําลายเขาเขาไม่พอใจทีไม่มีติดตามฆ่าคนก็จะชักชวนไปวัดไปวาะสีกก็ได้นี่คือประเภทที่หนานแน่นที่สุด เขาชวนไปวัดเหมือนจะเขาเอาเอาเอาไม้หวันตีกาบาลนั่นแหละเจ็บแสบมากนี่คือพวกหนาพวกแน,น่นถ้าเห็นเรื่องบาปเรื่องกรรมของชั่วชาลโมกแล้วเป็นน้ำอ้อยน้ำตาลหวานฉ่าทั้งวันทั้งคืนไปที่ไหนสร้างตั้งแต่ความชั่วชาชั่วชาลโมกตัวของตัวก็หนาแล้วหลังปิดเขาไปยิเพิ่มเขาอปยิ่ให้หนาเด่งยิ่งกว่านี้เข้าไปเท่ากับว่า ยังเหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดเท่านั้นถ้าเราจะเทียบกับคนไข้ตรงมือนคนไข้ที่เก้าเข้าสู่โรงพยาบาลคนไขหนักพวกคนไข้ทั้งหลายเขาไข่เขายิ่งเข้าสู่โรงพยาบาลหมอรักษาด้วยหยุดด้วยยาหายมาจํานวนมากมากายตายองแต่คนไข้ประเภทไอซีนี้เข้าไปลายไหนไม่ได้สนใจกับยากับหมอ นีตั้งแต่หายใจฟอดๆก็ได้ช่วยการโยโระยางเต็มจมูกไม่เช่นนั้นมันก็จะไปเดี่ยวนั่นนี่ประเภทนี้ไม่สนใจที่จะหายแหละมีตั้งแต่รอวันตายโดย่ายเดียวเพราะตายไปเสียจนหน้าอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยคนประเภทประทับปรมาเทียบกันแล้วก็เหมือนคนประเภทไอซีตายไปเยอะคนลงประเภทไอซีบูไอซีแล้วจะฟื้นหมานี่น้อยมากทีเดียวมีแต่ไปใ่าเดียวถ่ายเดียว ไอ้คนประเภทประทับประมะประเภทไอซียูยังเหลือตะลมหายใจฝอดฟอดนี้ก็เหมือนกันรอตะลมหายใจฝอดฟอดที่ร่างกายสังขารครอบเอาไว้เป็นกําแพงกั้นไว้ยังไม่เห็นแดนแห่งเมืองผีเราก็ภาคภูมิใจที่จะทำตั้งแต่ความชั่วช้าระบบโดยอาศัยอัตภาพร่างกาย หายใจฟอดฟอดไปอยู่ในเวลาที่มีชีวิตอยู่นี้เท่านั้นแล้วสร้างแต่บาปแต่กรรมเพราะยังมองไม่เห็นกำแพงแห่งความเป็นมนุษย์สังขารร่างกายนี้กั้นเอาไว้ยังไม่มองเห็นนอกออกจากนี้ไปคือเมืองผีที่ติดแนบอยู่ในใจดวงเดียวกันนี้เป็นแต่เพียงว่าขันนี้ปิดเอาไว้ตาก็ไม่เห็นนรกเสีย หูก็ไม่ได้ยินเสียงควรทางของสัตว์นรกที่ดีที่ดิ้นเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ในนรกเอเวจีตั้งกับตั้งกันมาหูก็หนวกไปเสียตาก็ไม่เห็นจมูกก็ตามไม่ได้จมูกก็ไม่มีไม่เกิดประโยชน์ตลอดถึงใจมีก็ไม่คิดจะดูใจว่าตัวทําผิดทําถูกว่าบุญนรก สวรรค์พระพุทธเจ้าทั่วแดนโลกธาตุที่ท่านตัดสรุปมาโดยลำับดาท่านประกาศก้องเป็นเสียงเดียวกันว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีอย่างนี้คนนี้เขาละลึกใต้หมวละลึกใต้บ้านหมวว่าบาปมีจริงจริงหรือนรกมีจริงหรือบุญมีจริงๆหรือมรรคผลนิพพานมีจริงๆหรือเขาจะไม่นึกเลยเขาจะปัดจะลบจะล้างหมดโดยประการทั้งปวงบรรดาจอมปราศ ที่ฉลาดแหลมขมแสดงไว้แล้วด้วยความถูกต้องเขาจะเอาความมุดทะลุดุดันความมืดดำ่าตานี่ไปลบล้างเสียหมดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนิพพานไม่มีเปรตผีวระเกตต่างๆไม่มีสัตว์ทั้งหลายไม่มีทางไม่มีการเสวยกรรมนี่อย่างเดียวเขาจะไปลบล้างไ่หมดทั้งๆถือกําลังสร้างกรรมกรรมยิ่งหนาแน่นขึ้นต่อเขากรรมหนาแน่นขึ้นเท่าไรเท่าไร พอถึงวันเวลาลมหายใจขาดทะวันลงไปตาหูจมูกลิ้นกายของเราที่ชายอยู่ในแดงมนุษย์ในเมืองมนุษย์ประจําคาประจำขันนี้ขาดทะวันลงไปแล้วที่นี่เรื่องของเมืองผีกับใจนี้จะเข้าถึงกันทันทีนรกมีหรือไม่มีใจดวงนี้เองจะไปโดนนรก จนะนัลกหลุมไหนก็คือใจตรงนี้บาบุญมีมากมีน้อยเพียงไรตนเป็นผู้สร้างเองเป็นผู้ทำเองทำได้ทุกวันทุกวันจะไม่บาปให้อกุศลกรรมเป็นอันเป็นพิษเป็นภัยมาแสดงผลได้อย่างไรต้องแสดงวันยัางคำ่แต่คนนั้นเขาไม่ยอมรับคอขันขาดสะบัดลงไปคือลมหายใจตับลงวปยเท่านั้นเรื่องของเมืองผีจะเข้าถึงใจทันที นี่เรียกว่ากำแพงแห่งธาตุขันนี้กั้นเอาไว้ไม่ให้โลกทั้งหลายได้เห็นไม่เห็นนรกไม่เห็นเปรตเห็นผีพอลมหายใจขาดจะบัดนไปแล้วโลกไหนก็โลกคนไหนที่เก่งขนาดไหนก็าตามเถอะขึ้นชั่วได้ทําบาปแล้วหนีบาปไปไม่ได้ทํากรรมดีแล้วหนีกรรมดีไปไม่ได้ทํากรรมชั่วหนีกรรมชั่วไปไม่ได้ ท่านจึงสอนไว้เป็นหลักธรรมว่านาถิกรรมวะสมังพลังไม่มีอนุภาพใดในแดนโลกฐานนี้จะเหลือออำนาจอนุภาพแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทำลงไปแล้วไว้ได้กรรมนี้จ้องติดแนบอยู่กับการกระทำของผู้ทำนั่นเองและกรรมนี้แลจะจำแนแกแจกจัดให้เป็น ต่างกันดังท่านสอนไว้ในภาษสิที่สองว่ากำลังสัตว์จะมีพระจิติะตดดังมีนับณีตังรามย่อมจำแนแกแจกสัตว์ให้มีความประนีตเดีวสามต่างกันนี่เมื่อเป็นเช่นนั้นความเป็นสุขเป็นทุกสถานที่อยู่สถานที่เสวยด้วยบาปด้วยบุญกรรมที่ตนสร้างมาต่างๆต้องต่างคนต่างเสวยตามอำนาจแห่งกรรมของตนที่สร้างมาแล้วด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครจะลบล้าง กรรมนี้ได้ว่าจำมะ่าให้ผลพระพุทธเจ้าจึงสอนว่ามีอนุภาพแด่ครอบแดนโลกธาตุก็คือกรรมดีกรรมชั่วนักแหละดังที่แสดงปาสิทธิมาจะพูดนี้นี่พวกเปรตพวกผีพวกปะทะปรมานี่ขำดมหายใจของขาดไนแ้วนั้นแหละจึงจะไม่มีใครมาตัดสินพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ตกนาโลกนนะ ท่านบอกแดนนรกเป็นภัยต่อสายโลก์บอกว่าอย่าทำบาปอย่าทำกรรมให้พากันพยายามทำคุณงามความดีซึ่งเป็นทางเดินเพื่อไปสวรรค์นิพพานและความพ้นถูกอย่างน้อยก็เป็นคนมีความสุขสงบเย็นใจเพราะการสร้างความดีมากกว่านั้นกะดุพ้นจากทุกได้ท่านก็บอกให้ส่งเสริมให้บำเพ็ญคุณงามความดีนี่คือศาสดาทุกพระองค์ ท่านสอนอย่างนี้ทางนั้นทีนี้คนที่หนาแน่นประเภทปะทะปรละมาะตามลบล้างทั้งหมดเป็นศาสดาโอเบกด้วยความตาบอดของตนแข่งความตาดีสว่างกระจ่างแก้โลกวิีทูของพระผูธ้ธเจ้าได้อย่างหน้าด้านนี่คือประเภทปะทะปรมะมะนี่ขอพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้เหล่านี้อยู่ในข่ายของพวกเราท้งนั้นไม่มีใครที่จะหนีข่ายนี้ไปได้เลยข่าย